ระบบกำลังทำงาน ตรวจสอบสถานะ ยืนยันตัวตน คุณคือมนุษย์จริงหรือไม่ พบกับบอร์ดเกมบัฟจับหุ่นยนต์ใน I'm Not a Robot ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ เป็นบอร์ดเกมแนวปาร์ตี้ครับ จากผู้ออกแบบเดียวกันกับเกม SPYFALL ซึ่งในเกมนี้ครับ เราจะมาตามหาหุ่นยนต์ที่ปะปนอยู่ในกลุ่มของพวกเรากัน เกมนี้ครับเล่นได้ตั้งแต่ สามถึงแปด คน ใช้เวลาเล่นประมาณ สามสิบ นาที แนะนำผู้เล่นอายุประมาณ สิบสี่ ปีขึ้นไปนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดเตรียมเกมกันดีกว่า วิธีการจัดเตรียมเกมครับ ถ้านี่เป็นการเล่นครั้งแรกของเราเลยนะ เราจะต้องนำการ์ดแต่ละใบเนี่ยมาแยกเป็นชุดๆก่อนนะครับ โดยการแยกเป็นกองแบบนี้เลย อ่ะก็จะได้เป็นกองตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าก็คือแยกตามเบอร์นั่นเอง อย่างเช่น ตัวนี้เป็นกองเบอร์เจ็ด การ์ดทุกใบคือเลขเจ็ดนี่แบบนี้เลย โดยเริ่มแรกครับ เราจะเริ่มจากการ์ดใบล่างสุดเป็นการ์ดพื้นหลังสีน้ำเงินแบบนี้ อ่า นี่คือพื้นหลังสีน้ำเงินเป็นใบแรก เป็นเหมือนการ์ดเฉลยของรอบนั้นๆนั่นเอง ที่เหลือจะเป็นการ์ดบทมนุษย์ เป็นการ์ดสีขาวที่เลขเดียวกัน หลังจากนั้นให้ปิดท้ายด้วยการ์ดหุ่นยนต์หรือก็คือการ์ด สี่ศูนย์สี่ ซึ่งการ์ดหุ่นยนต์ทุกใบจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถวางปิดทับใบบนสุดของทุกกองได้เลย นี่คือชุดการ์ดที่เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นการ์ดหุ่นยนต์ การ์ดบทมนุษย์ และการ์ดเฉลยที่เป็นเบอร์เดียวกันทั้งหมด ให้เรานำชุดที่เตรียมเสร็จแล้วใส่ไว้ในซิปล็อกเก็บไว้ได้เลยนะครับ เอาไว้ใช้ครั้งต่อๆไปหลังจากนี้เป็นต้นไป ซึ่งเราก็ต้องใส่ซิปล็อกให้ครบทุกเบอร์เลยนะ ถ้าเราใส่ซิปล็อกหมดทุกเบอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บลงกล่องเอาไว้ใช้ตอนเล่นในอนาคตได้เลยนะ วิธีการจัดเตรียมเกมครับผม ให้เราแจกอุปกรณ์ของผู้เล่นทุกคนก่อนนะครับ อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง อันดับแรกสมุดจดคะแนนครับผม ซึ่งเกมนี้เราจะเล่นกันทั้งหมด หก รอบ ผู้ที่เล่นหกรอบได้คะแนนเยอะสุดก็จะเป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ เราจะมีการแจกดินสอหรือปากกาไปให้ด้วยนะ ซึ่งเลือกใช้ได้ตามสะดวกครับ แต่ในกล่องเขาจะมีดินสอแจกมาให้อยู่กับกล่องเลยนะ ช่องแรกครับไว้จดชื่อของเรานั่นเองว่าเป็นกระดาษของใคร ตรงนี้ไว้จดคะแนนรวม ส่วนตรงนี้ไว้จดคำใบ้แต่ละครับ ซึ่งเราจะมีการพูดถึงรายละเอียดในภายหลังนะครับ หลังจากแจกอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมีการเปิดรูปภาพครับทั้งหมด เก้า ใบตามนี้เลยก็สุ่มเปิดได้เลยนะครับ การ์ดที่เหลือเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ มาดูการ์ดบทกันบ้างดีกว่าครับ ที่เราแยกเป็นชุดๆเอาไว้ในตอนแรกนะครับจำได้ไหมเอ่ยนี่ชุดนี้เลย ให้เราสุ่มมาเล่นหนึ่งแพ็คนะครับต่อหนึ่งรอบอ่าอย่างรอบนี้ก็สุ่มมาหนึ่งแพ็คให้เราแกะออกมาได้เลย วิธีการแจกครับ ให้เราแยกการ์ดสีน้ำเงินออกมาไว้ก่อนนะครับ นี่คือเป็นเฉลยของเราในรอบนี้อ่ะก็แยกไว้ข้างๆกระดานได้เลย หลังจากนั้นให้เราแจกการ์ดสีขาวจากข้างล่างสุดครับ เพราะอะไร เพราะเราจะได้รู้ว่ามีหุ่นยนต์เสมอแน่ๆนะครับ อย่างเช่นเราเล่นกันสี่คน ให้แจกการ์ดตามจำนวนผู้เล่นบวกอีกหนึ่ง ถ้าเล่นกันสี่คนแสดงว่าสี่บวกหนึ่งเป็นห้าครับ ก็แยกออกมาจากข้างล่างนะห้าใบ แต่ระวังอย่าให้คนอื่นๆเห็นนะว่ามันคือเลขอะไรนะครับในชุดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แจกครบแล้วที่เหลือเก็บใส่ถุงไว้ก่อน ในการ์ดทั้งห้าใบนี้ครับ ให้เรานำมาสลับ และแจกกับเพื่อนทุกคนคนละหนึ่งใบได้เลย แล้วเราจะเหลือเศษการ์ดหนึ่งใบครับ ให้นำการ์ดนี้วางไว้ข้างๆการ์ดสีน้ำเงินครับแล้วก็เป็นการ์ดระบบ เพราะฉะนั้นในเกมนี้ครับหนึ่งในพวกเรามีหนึ่งคนเป็นหุ่นยนต์ หรืออาจจะอยู่ในระบบตรงกลางนี้ก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันดีกว่า หลังจากที่เราได้การ์ดบทบาทมาแล้วนะครับ ให้เราเช็คนะว่าเราคือบทบาทของมนุษย์หรือหุ่นยนต์ ถ้าเราได้การ์ดที่เป็นรูปคนและมีตัวเลขกำกับครับ แสดงว่าเราอยู่ฝ่ายมนุษย์ ซึ่งตัวเลขตรงนี้จะเป็นตัวบอกว่าคำตอบที่ถูกต้องคือเลขอะไรก็คือมนุษย์จะรู้ครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้คำตอบที่ถูกต้องคือรูปเบอร์หนึ่งก็คือรูปนี้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าคนอื่นๆที่เป็นมนุษย์เหมือนเราก็จะรู้คำตอบนี้เหมือนกันกับเรานะกลับกันถ้าเราเป็นหุ่นยนต์เราจะไม่รู้เลขอะไรเลยครับผม ซึ่งหน้าที่ของฝ่ายมนุษย์ครับก็คือคอยตามหาให้ได้ครับว่าในกลุ่มเราใครกันนะที่คือหุ่นยนต์ หรือไม่แน่หุ่นยนต์อาจจะอยู่ในกองกลางที่แยกเอาไว้ตรงนี้หนึ่งใบก็ได้เช่นเดียวกัน และระวังอย่าให้โดนหุ่นยนต์จับได้ว่าคำตอบถูกต้องคือรูปไหน ส่วนฝ่ายหุ่นยนต์ซึ่งมีอยู่คนเดียวนะครับหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ หุ่นยนต์จะต้องหาให้เจอว่าเพื่อนคือรูปไหนกันแน่นะครับที่เพื่อนเขารู้คำตอบกันอยู่ หรืออย่าโดนจับได้เหมือนเราปะปนไปกับมนุษย์ได้สำเร็จนั่นเองเอาละครับ ถ้าเกิดว่าเราได้บทบาทของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราไปดูวิธีการเล่นกัน วิธีการเล่นเกมนี้ง่ายมากเลยครับ ก็คือเราจะเริ่มจากผู้เล่นคนไหนก็ได้ย้ำว่าคนไหนก็ได้เลยนะครับ ส่งมาหนึ่งคำใบ้ครับเกี่ยวกับรูปที่เราได้กรณีที่เราเป็นหุ่นยนต์ก็ต้องเลือกมาสักคำหนึ่งที่ดูกลมกลืนและเนียนไปกับมนุษย์ให้ได้นั่นเอง ใบ้ยังไงก็ได้เกี่ยวกับรูปภาพที่เป็นคำตอบเพื่อให้เพื่อนรู้ว่าเอ้ย ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์นะอ่ากฎในการใบ้ครับต้องใบ้โดยใช้คำแค่หนึ่งคำเท่านั้น และการใบ้ครับต้องเป็นคำนามคำกริยาคำคุณศัพท์ หรือคำวิเศษเท่านั้น และคำใบ้ต้องเกี่ยวข้องกับเนื้อหารูปภาพครับ ห้ามเป็นคำใบ้ที่สื่อถึงตำแหน่งตัวเลขของรูปภาพ หรือสิ่งของอื่นบนโต๊ะที่ไม่เกี่ยวข้องกับรูปภาพนี้นะครับ หลังจากที่มีใครสักคนนึงส่งคำใบ้มาแล้วครับ ให้เราจดในกระดาษประจำตัวของเรานั่นเองว่า คนแรกเขาให้คำใบ้มาว่าอะไร หลังจากนั้นครับจะมีผู้เล่นคนที่สองส่งคำใบ้มาต่อครับ ซึ่งใครอยากส่งคำใบ้ต่อเป็นคนที่สองก็เลือกได้เลย กรณีที่ยังไม่มีใครแสดงตัวอยากใบ้หรือมีคนอยากใบ้พร้อมกันตัดสินด้วยวิธีการใดก็ได้ อย่างเช่นเป่ายิงฉุบและอื่นๆ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนทุกคนครับให้คำใบ้หมดเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่ช่วงหาตัวหุ่นยนต์กัน หลังจากที่เพื่อนทุกคนให้คำใบ้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเข้าสู่ช่วงของการตามหาหุ่นยนต์กัน โดยคนที่เป็นหุ่นยนต์ครับ จะมีเวลาประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วจากตกลงกันเนาะ ภายในช่วงเวลา สามสิบ วินาทีนี้ครับ หุ่นยนต์สามารถตัดสินใจได้ว่าอยากเปิดเผยตัวตนไหม ถ้าเปิดเผยครับ ให้เปิดการ์ดเลยให้ทุกคนเห็นว่าฉันคือหุ่นยนต์ และฉันจะขอตอบรูปภาพเบอร์ไหนก็ชี้มาได้เลยนะครับ กรณีที่หุ่นยนต์ตอบถูกนะครับ ว่าคือรูปภาพนี้ หุ่นยนต์จะชนะไปเลยทันทีในรอบนี้ ส่วนฝั่งมนุษย์ทั้งหมดจะเป็นผู้แพ้ในรอบนี้ไปเลยทันที แต่กลับกันถ้าหุ่นยนต์เปิดตัวแล้วตอบผิดครับ หุ่นยนต์ก็จะแพ้ทันที แต่ผู้ชนะก็คือฝั่งมนุษย์นั่นเอง อย่างไรก็ตามกรณีที่ผ่านไป สามสิบ วินาทีแล้วไม่มีใครเปิดเผยตัวตนว่าคือหุ่นยนต์เราจะเข้าสู่การประชุมและโหวตกันให้เราเปิดการ์ดสีน้ำเงินซึ่งเป็นการ์ดเฉลยครับให้ทุกคนรวมถึงหุ่นยนต์ด้วยนะรู้ว่าคำตอบถูกต้องคือรูปภาพเบอร์หนึ่งอ่าหลังจากนั้นครับจะให้แต่ละคนครับมีการ present หรือก็คือเป็นเหมือนการไฟให้ตัวเองนี่แหละครับว่าฉันคือหุ่นยนต์นะที่ฉันให้คำใบ้แบบนี้มาเพราะอะไรก็อธิบายไปเพื่อนเข้าใจนะครับโดยเริ่มจากผู้เล่นที่ใบ้คนแรกก็ไล่ตามลำดับได้เลย หลังจากที่ทุกคนอธิบายคำใบ้ของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเข้าสู่ช่วงโหวตกันเราจะให้เวลาพูดคุยนะครับและตัดสินใจว่าอยากโหวตผู้เล่นคนไหนในกลุ่มของพวกเราว่าคนคนนี้คือหุ่นยนต์แน่เลยหรือเราจะมาโหวตที่กองกลางตรงนี้ก็ได้ครับการ์ดหนึ่งใบที่แยกเอาไว้เพราะบางกรณีไม่แน่หุ่นยนต์อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มพวกเราเลยแม้แต่คนเดียวก็ได้แต่ระวังนะครับถ้าเกิดว่าเราไปโหวตฝั่งของบอร์ดตรงนี้ที่แยกเอาไว้ครับแล้วปรากฏว่าไม่ใช่หุ่นยนต์ก็โดนหุ่นยนต์ชนะเช่นเดียวกันหลังจากที่ทุกคนโหวตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราโชว์เลยนะครับว่าคนที่โดนโหวตเป็นบทบาทอะไรครับเราจะเข้าสู่ช่วงการนับคะแนนแทนนะครับโดยดูว่าฝ่ายไหนชนะนั่นเอง ถ้าเกิดว่าฝั่งมนุษย์ครับโหวตถูกต้องนะครับคือเสียงส่วนใหญ่โหวตที่หุ่นยนต์นะครับคือโหวตถูกคนหรือกรณีที่หุ่นยนต์อยู่ที่กองกลางครับและเสียงส่วนมากโหวตที่กองกลางเป็นหุ่นยนต์นะครับหรือการเซิร์ฟเวอร์เคสนี้ครับทีมมนุษย์จะชนะมนุษย์ทุกคนจะได้คนละหนึ่งคะแนนแต่กรณีที่เราครับสามารถชี้ตัวตนได้ถูกต้องยกตัวอย่างเช่นผมครับไปโหวตผู้เล่นเบอร์สองครับซึ่งเขาเป็นหุ่นยนต์จริงๆนะครับเราก็จะได้หนึ่งคะแนนเป็นโบนัสเพิ่มเติมครับเนื่องจากชี้ถูกคนโดยไม่สนว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะนั่นหมายความว่าถ้าทีมมนุษย์ชนะด้วยและเราโหวตถูกคนด้วยเราก็จะได้ไปเลยสองคะแนนแต่กรณีที่เราโหวตผิดครับผมไปโหวตการ์ดเซิร์ฟเวอร์ซึ่งเป็นคนแต่เพื่อนส่วนใหญ่เขาก็โหวตถูกหุ่นยนต์กันอยู่ดีอ่ะกรณีนี้คือทีมชนะเราได้หนึ่งคะแนนแต่เราอดได้โบนัสเพราะเราชี้ผิดคนนั่นเอง ให้เราจดคะแนนที่ได้ครับ ไปวนกระดาษจดของเราตรงนี้อ่าว่ารอบนี้เราได้กี่คะแนนนั่นเองกรณีที่เสียงส่วนมากของมนุษย์ครับโหวตผิดครับไปโหวตโดนมนุษย์ด้วยกันเองแบบนี้ถือว่าหุ่นยนต์ชนะครับมนุษย์ทุกคนก็จะศูนย์คะแนนทันทียกเว้นว่าในกรณีที่เราชี้ถูกหุ่นยนต์แล้วนะแต่เสียงส่วนมากก็ยังโหวตให้คนอื่นอยู่ดีเคสนี้มนุษย์แพ้เลยเป็นศูนย์แต่เราชี้ถูกก็เลยได้หนึ่งก็ยังคงมีหนึ่งคะแนนจากโบนัสนั่นเองมาดูฝั่งหุ่นยนต์กันบ้างแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราแพ้ครับจากกรณีที่โดนเสียงส่วนมากโหวตใส่หรือเปิดเผยตัวตนครับแล้วด้านตอบผิดรูปเคสนี้ครับที่เราแพ้ก็คือจะได้ศูนย์คะแนนแต่กรณีที่เราครับอยู่รอดได้ครับเพื่อนเขาไปโหวตคนอื่นการโหวตมนุษย์ด้วยกันเองถือว่าเราครับกลมกลืนกับมนุษย์ได้สำเร็จก็จะรับไปเลยสองคะแนนแต่กรณีที่เราครับเลือกเปิดเผยตัวตนว่าฉันคือหุ่นยนต์ตั้งแต่แรกและชี้ตอบรูปภาพได้ถูกต้องก็จะรับไปเลยสามคะแนนหลังจากที่เราจดคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาเตรียมตัวขึ้นรอบต่อไปกันให้เรานำการ์ดบทบาททั้งหมดครับกลับคืนที่เดิมเหมือนเดิมตอนแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นการ์ดบดนะครับที่มีหุ่นยนต์ปิดไว้บนสุดและข้างล่างสุดเป็นการ์ดน้ำเงินนั่นเองวันนี้นะครับก็ใส่คืนซองเหมือนเดิมให้เรียบร้อยนำซองการ์ดบดทั้งหมดตรงนี้ครับที่มีอยู่เก้าใบนะครับเก้าชุดอ่ะก็สุ่มแพ็คใหม่มาครับเพื่อใช้ในการเล่นรอบต่อไปแล้วก็แจกเหมือนเดิมที่ไปตอนแรกนะครับส่วนการ์ดตรงนี้ครับที่เป็นรูปภาพก็ลบทิ้งแล้วเปิดใหม่ทั้งหมดได้เลยหรือจะใช้วิธีพลิกด้านเอาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการเล่นโดยการผลัดกันส่งคำใบ้เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็จดคะแนนในรอบที่สองครับว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนครบหกรอบนะครับผู้เล่นที่มีคะแนนรวมเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปในเกมนี้ อย่างไรก็ตามครับเราจะมีหมวดพิเศษด้วยนะครับนั่นก็คือการปรับเพิ่มหรือลดจำนวนรอบลงให้เกมมันสั้นขึ้นหรือนานขึ้นตามที่เราต้องการได้นะครับรวมไปถึงมีโหมดพิเศษที่เรียกว่าจักรกลผงาดก็คือเราจะไม่มีการแยกการ์ดบดลงกองกลางอีกต่อไปนั่นหมายความว่าจะการันตีได้ว่าในกลุ่มพวกเรามีหนึ่งคนเป็นหุ่นยนต์แน่นอนอ่ะก็อันนี้ก็เป็นสามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ และนี่คือ I'm not a robot ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์จงตามหาหุ่นยนต์ในแก๊งของพวกคุณให้เจอระวังโดนหุ่นยนต์หลอกซะล่ะสามารถเป็นเจ้าของบอร์ดเกมนี้ได้แล้วนะครับที่เว็บไซต์ Tower Tactic Game ร้านบอร์ดเกมและหนังสือใกล้บ้านคุณได้เลยนะครับ